เพื่อนกูอันนี้กูขอพูดตรงๆนะ
เออ
แบบอาจจะขัดใจนะคือมึงอะรอให้เลือดอะดูเลือดก่อนได้ปะแล้วค่อยหนี
เอา
ทำ damage ก่อนเว้ยคือมึงอะโดนตีทีเดียวอะมึงไปเลยเว้ย
อะไร
คือมึงหวงของมึงเกินเว้ยเพื่อน
กูไม่มีหิวของเลยกูเก็บ
อันนี้พูดจริงๆ เผื่อได้สู้ต่อมึงต้องเช็คเลือดมึงนิดนึงเว้ย อาจจะขัดใจมึงหน่อยแต่ว่ามึงต้องเช็คเช็คเช็คเลือดมึงก่อน
แต่จริงเงินก็มาเอาเด้อกูไม่เอาคนหนึ่งอ่ะ
สมาธิสั้นโคตรไม่ได้หรอก ครับพูดไปเถอะ เดี๋ยวกูมาเติมพวกเนี้ย
พี่มาลีครับ
เอ้ยมาเติมไอ้ไอ้พวกถ้าเติมสองหมื่นหมื่นสองหมื่นได้อะไรบ้างวะ
ด่าซีอาร์บีหน่อยมันหล่อเกิน
เติมไอ้ไอ้เนี่ยนะ
ดูได้ปะ เออ ได้ skin ละหนึ่งอ่ะ พี่มาริดาซี
ได้ skin
อาร์ บีมหน่อยครับมาลองซี
อันนี้มันไม่มี pay to win ไม่พี่มันก็ได้แค่พวก
อาร์ บีมลูกดี
skin อ่ะ
อ่ะแล้วแล้วแอปเปิลทองมาจากไหน
ไม่รู้อะ
ไอ้ไอ้น้องแอปเปิลเบนมันมาจากไหนอ่ะ
เหมือนมันแบบคล้ายๆลงดันนะเฮียแบบฟาร์มเอาจากไอ้เนี้ย พวกในกล่อง
เออว่ะอยากได้ skin ว่ะเอากล้องหน่อยดีว่าหมื่นสองหมื่น
ฉลามสวยสุดเฮีย
เขาใช่ใช่เฮียฉลามสวยสุด
ฉลามเหรอ สีน้ำเงินน่ะเหรอ
ใช่ใช่พี่
คนดูอันนี้เนาะ นี่ไงของตีบวกแร่ตีบวก ค่อยเติมสักหมื่นสองหมื่น
ไม่พี่ตาแต่ว่าพี่เติมมาพี่พี่เอาของมาอัพขั้นของได้นะเนี่ย
นั่นแหละพี่จะทำอย่างนั้นแหละ
เนี่ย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 ตามผมมาดูเนี่ยมันจะโหด
ถ้าตายแล้วของตกปะถ้าตายแล้วของตกปะ
ตายแล้วของตกไหมตกดิแต่ว่ามันจะมี
โอ้โห
มีของกันอยู่มั้ง แต่เฮียมามาดูดิอัพขั้นของอ่ะเฮีย
User disconnected from your channel.
นะ
เดี๋ยวมาตามผมมาดิ
เนี่ยอยู่หน้ามึงเนี่ย
เฮียมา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 เนี่ย
User joined your channel.
เนี่ยเฮียพอเฮียตีดาบบอกแปดแล้วใช่ไหม
เออ
วันนี้เฮียยังโหดอ่ะ
เนี่ยมันจะมีมันจะมีให้อัพเนี่ยเฮีย
วันนี้มึงรู้ป่ะเพื่อนโหดจัดเลยอ่ะกูดูมึงเล่นวันนี้เฮียแม่งโคตรโหดอ่ะ
อืม เก็บไปกี่ตัวเองเก็บไปสี่ตัวเองท่าน
เห็นไหม
เนี่ย
ถ้าถ้าเฮียถ้าเฮียบอกเอาเอาดาบบวกแปดมาตีอ่ะมันจะเป็นดาบ
อ่ะไอเห็นได้แล้ว
common
อ่ะคอมมอน
และและเฮียจะ enchant enchant fantasy ได้เยอะขึ้นแล้วก็ตีบวกแปดใหม่อ่ะ
ไป
damage มันจะมากขึ้น คือมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันไปตันที่ ระดับ super special rare ก็คือ damage พื้นฐานเริ่มต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ไปดู
ยี่ห้าถ้าตีบวกเสร็จสามสิบกว่ามีมียันกันชุดอะเห็นปะ
อ๋อนี่ก็เหมือนกันแหละ
พี่มาลีครับ
อ่ะ วันหนึ่งนะ
ใช่เนี่ย
ด่าซีอาร์บีมหน่อยครับขอแรงแรง
ถ้าเฮียเติมมาเนี่ยเออเออ เฮียมาดูนี่เฮียเฮียเคยเห็นไอ้นี่ยัง
ไหนอาสวอต
ไอ้ที่ขุด fortune อะ
ว่า ไหน
ไม่มีใครรู้อะดิมึง
เออพี่ภูมิผมผมใช้แร่อย่างละหกสิบอ่ะเอาแค่ที่ขุดขั้นแรกอ่ะไม่
ไหน
เนี่ย
ติดอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นึงอ่ะ
ไหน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 
ใช่เนี่ยมันมีที่ขุดเนี่ยตีแล้วเฮียจะฟาร์มไปขึ้นเนี่ย
อันแรกเนี่ยนะ
ใช่ใช่เอออันแรกผม
เอออันนั้น
ต้องแสน
ตีไม่ติด
อันนั้นนะ
ห้า
อันนั้นให้เพื่อนให้เพื่อนกูทำเพื่อนกูเน้นฟาร์ม
อันนี้อันนี้โคโคตรจำเป็น
โอ้พูดไปเรื่อยวันนี้กูฆ่าไปสี่ไอ้เหี้ย
เพื่อนกูอันนี้กูขอพูดตรงๆนะ
เออ
แบบอาจจะขัดใจนะคือมึงอะรอให้เลือดอะดูเลือดก่อนได้ปะแล้วค่อยหนีทำ damage ก่อนเว้ยคือมึงอะโดนตีทีเดียวอะมึงไปเลยเว้ย
อะไร
คือมึงหวงของมึงเกินเว้ยเพื่อน
กูไม่มีหิวของเลยกูเก็บ
อันนี้พูดจริงๆ เผื่อได้สู้ต่อมึงต้องเช็คเลือดมึงนิดนึงเว้ย อาจจะขัดใจมึงหน่อยแต่ว่ามึงต้องเช็คเช็คเช็คเลือดมึงก่อน ก่อนที่มึงจะหนีอะเช็คเลือดเออทำ damage ให้ได้เยอะสุดแล้วค่อยหนี ไม่ใช่แบบจะ แบบหูหลับตับแลบแบบคือจะไปอย่างเดียวโดนปุ๊บไปเลยปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่มันต้องไม่มันเป็น step มันมันเป็น
คนที่เขาเล่นด้วยเขาเขาจะแบบจะท้อ
มันเป็น step มันเป็น step ไม่ถอมาฆ่ากันตายถามบังแท็กดู
พี่พี่เอาของเอาของมาคืนพี่เอาของมาคืน
เพื่อนมึง damage โคตรน้อยเลยนะ
เขาเขาเอาของมาคืนนะเขา
ไหนไหน
เขาเขาสมเพศเราเปล่าเฮีย
เออ
โอ้เขาแบบ
มามาน้องมา
ไม่ได้สมเพศไม่ได้สมเพศไม่ได้สมเพศเอา
ไม่ไม่ต้องย่ำยีกันขนาดนั้นก็ได้
เฮียนะเฮียแต่เฮียเอานะ
มามามา
รับพี่รับรับรับเนี่ย
เฮียไม่ปฏิเสธนะ
เฮียเองถ้าเฮียไม่ใครไม่เอาเฮียเอาเองขอบคุณครับ
พอดีรับพี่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  ไม่พี่ก็ เมื่อกี้ก็เป็นศัตรูไงอันนี้ ก็เป็นมิตรแล้ว
โอเคโอเคน้อง
เฮียถ้าเฮียตี common ติดเฮียโหดเลยนะ แล้วก็ได้ใส่ชาร์จได้เพิ่มด้วย เห็นเขาว่าติดกันง่ายนะเห็นเขา
มามามา
รับพี่พี่รับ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 
บอกกัน
มึงฆ่าได้อะไรบ้างเนี่ย
พี่คิงเชิฟคลาสสิกห้าดับเปิดให้หน่อย
พี่คิงเซิร์ฟคลาสสิกห้าดับเปิดให้หน่อยเซิร์ฟห้าดับไอ้ยขอบคุณมากน้องขอบคุณครับ นี่เป็นทองเว้ย เซิร์ฟห้าดับเพื่อนเขาบอก
เดี๋ยวดุยก็บอกไงถ้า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 
พี่มีคนบอก
ticket ไปแล้วอะเดี๋ยวดุยมันจัดการเอง
เซิร์ฟห้าดับคือยังไงวะ
เครื่องเครื่องเครื่องเซิร์ฟห้ามันดับป่ะ
มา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 กูได้เป็นทองแล้วมา
อันนี้ต่อไหมพี่ต่อไหม
มามาเดมาเด
ไปไหวไปก่อนเลยเฮีย
กูเองกูไหว
เฮียหนึ่งหนึ่งเลยเฮีย
เออ ไอ้ฟาร์มซี่ถามหน่อยดิ
เว้ยมันกินมันกินอะไรอะกินอะไรเอ้ยกูโดนกูโดนไอ้เหี้ย
เอ็งเอ็งตีอะไรอะสี่ทีตายอะ
เฮ้ยโหลโหลอย่าตีเขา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 
สวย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 ไม่เอานะพวกนี้ไม่เอานะเมื่อกี้ไม่ได้
เออผมสงสารน้องนะพี่
โอ้เขาเพื่อนมึงขนาดนี้เลยวะ
กินยานะ ไม่เมื่อกี้ไม่เอาจริงเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ได้เอาเลยถ้าเอาถ้าเอามันลุมไง
สงสารน้องนะพี่
แล้วสาวอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
มีอินด้วยเหรอ
ตายแล้ว
เดี๋ยวกูได้ยาแล้วมา
เสียหน้าหมดอย่างนี้
ขอหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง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 ไปเลยเฮีย
มาดิ มาดิมาดิ หนึ่งหนึ่งไงนี่ก่อนนะ ดำน้ำดิมึงดำน้ำดิ เฮ้ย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  เฮ้ย งงเดงงเดไอ้เหี้ยชุดจะพังว่ะ เพื่อนทำแก๊งให้มันเยอะได้นิดกว่านี้ไหม เว้ย
มันได้กี่คนตอนเนี้ย
สาม
มันน่าจะได้ประมาณสูงสุดสิบ
แต่ตอนนี้ไม่ได้สาม
อัพมันต้องอัพสาม
มันต้องอัพขึ้นมันอัพขึ้นแล้วมันตันเท่าไหร่
แล้วชื่อแม่งอย่างงงอ่ะแม่งแทน
มันมันมันตันสิบพี่คิง
แทนที่มันมันจะให้เห็นชื่อเป็นสีเขียวเว้ยเฮียตีเราอ่ะแม่งงงเนาะ ตอนบวกกันอ่ะ
ก็ส่วนหนึ่งนะพี่งงอ่ะ
พอซ้อนเหรอ
แต่พี่คิงมันใช้อัพรอบรอบละแสนนะพี่
ไปถึงสิบนะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่จะตั้งแต่ขั้นแรกอะรอบละแสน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 อะจนถึงสิบ หนึ่งคนต่อหนึ่งแสนนะพี่
อ๋อ
เอ้ย โดนหลอก จริงตามกูไม่ได้หรอกสเต็ปจุกมันมี เสียพ่อมันมันมาเป็นสิบบอกกูเสีย ไม่ไหวฮะพรุ่งนี้ มันมีคนใส่ชุดบวกแปดบ้างวะ ฮัลโหล
น่าจะยังไม่มีพี่ตอนนี้
ชุดบวกแปดนี่ลั่นเลยปะ
โอ้โหลั่นมากเฮียน่าจะโดดแตกโดดแตกอย่างเดียวเลยอะ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
จัดเฮีย
พากูตีนะพวกเนี้ย
ได้ได้ได้เฮีย
มันลุมพี่มันถ้ามันลุมพี่เจ็บแบบตัวมันก็เอาพี่ไม่ลงถูกไหม
ประมาณนั้นเฮีย แต่ว่า Ender Pearl เฮียต้องมีตลอดนะเพราะว่ามันน่าจะมีสูตรทำให้ตายไวอยู่ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนลุมอ่ะกูโดนลุมอ่ะเฮ้ยกูโดนลุมอ่ะ เฮ้ยพอก่อนได้ไหม ไอ้เหี้ย ตีเลยกันนักหนา
เฮียเฮียเดี๋ยวผมให้น้องเอาเดี๋ยวผมมาให้
อี โหได้ขวานว่ะ ของใครแตกวะน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยใครออกไปตายวะน่ะไอ้เหี้ย สะดุ้งหวดไม่น่าน้อง
ผมผมเนี่ยตาย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมีตัวเปล่าเฮียตัวเปล่า เดี๋ยวเราทำชุดใหม่
เก็บของมาให้อยู่น้อง ล่างจริงออกล่างจริงพ่อมึงอะไม่ได้หิวก็ไปดูเฉยๆเห็นเป็นของแท็กก็เลยวิ่งออกไปไง เห็นเป็นของไอ้แท็กเลยไปเอา
ตะน้องพี่ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้พี่สอบ
เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำ
ครับน้อง happy birthday ครับมีความสุขมากๆมาดิ ไอ้หลังเอ้ยเอาเอา ender pearl มาดี ขอ ender pearl หน่อยดี
พี่เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า
มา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  ถือมาถือมาไอ้ไอ้ทำบัว
ขอเทมแล้วอ่ะ
ออกไปมีตายอ่ะไอ้บางมันอยู่คนเยอะอ่ะเออ โอเคน้อง แตงแตง มีแอปเปิลทองอีกบ้างอยากออกว่ะอยากซ่าว่ะ อยากซ่าว่ะไอ้เหี้ย
พี่ออกเลยพี่พี่ออกเลยพี่ออกเลย อันนี้มารีหนึ่งหนึ่งกับผมอะ
เดี๋ยวของไม่ไม่ครบเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่บวกหนึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้พี่หนึ่งหนึ่ง
เอาห้าห้าเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ได้ฮ่าฮ่าได้ หืม
ขอแบบขอแบบไม่ตายไว้นะ
เขาจะสอบอวยพรวันเกิดเขาคืออะไร ตอนน้องพี่ขอกำลังใจอ๋อ อ๋อสอบให้ผ่านนะครับสู้ๆครับ ขอให้เรียนได้เกียรติสี่ครับ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย แม่จ๋า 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 นิ่งกันหมดเลยเดินนิ่งกันหมดเลย ดีนะเซิร์ฟดับ เน็ตรู้หรือว่าเซิร์ฟดับวะ
เซิร์ฟเซิร์ฟพี่เซิร์ฟเซิร์ฟผม
ดีมาก
โอ้จบดิ
ดีมากเลยดีมาก เขาเรียกว่าสเต็ปจู
พี่มารี take สองมันนะพี่ take สองเอา
เขาเรียกว่าสเต็ปจูน้อง
อ๋อ